สวัสดีครับจับจุดเทรดที่เป็นวิดีโออธิบายหลักการ บริหารความเสี่ยงอีกตัวหนึ่ง วิธีการที่ใช้ในการ ช่วยเสริมในการ run อี เอ ที่ run ทองนะครับยกตัวอย่างเช่นเราดูอย่างวันนี้เราดูอย่างวันที่ run เพียงผมยกอย่างเช่นเราดูอย่างวันนี้ วันนี้อ่ะเราดูอย่างวันนี้วันนี้วันที่ห้านะครับวันที่ห้าที่หก เราดูอย่างวันที่ห้าวันที่ห้านี้นี่เปิด chart day นะครับวันที่ห้า แล้วก็มาวันที่ห้า วันที่ห้าวันที่หกเดือนแปดเราลองไป backtest ดูนะครับว่า เราวันที่ห้าวันที่แปดเราวันที่ห้าเดือนแปด วันที่ห้าเดือนแปดตรงกับวันจันทร์แล้วก็เราไปถึงวันที่ห้าเดือนหกเอาเรา run สองวันนะครับ เราลอง run ดูสักวันที่ห้าที่หก เอาที่ห้าก็แล้วกันเอา run วันเดียวนะครับ แล้วดูหนึ่งเราก็ตัวนี้จะมีการ hedge เป็นในตัวนะครับตัวนี้ เราปิดอันนี้ผมไม่ได้ปิดลองไม่ได้ปิดไม่ได้ไม่ได้กำหนด ที พี แต่ละวันลองปล่อย run อิสระดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ hedge ในตัว run ดูนะครับ run ดูว่ามันบริหารความเสี่ยงไงนะครับ อยากให้ดูว่าออเดอร์มันบริหารความเสี่ยงไงนะครับ ลองโหลดขึ้นมานะครับ เราตัวนี้ผมทดสอบทุนที่ หนึ่งร้อยนะครับเวลาเริ่มเทรดที่ สามศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ ลองรันดู ตัวนี้จะเฮดทันทีตัวนี้จะเฮดทันทีเมื่อติดลบเจ็ดดอลนะครับเฮดณจุดที่ติดลบแล้วก็ จะเฮดจุดที่ติดลบแล้วก็หลังจากถ้ามีการเฮดก็จะ ที พี ส่วนต่างก็จะได้ห้าดอลก็จะเคลียร์เฮดนะครับไม่งั้นจะเฮดไว้คือเฮดจุดประสงค์หลักๆเพื่อรักษาทุน รักษาโอกาสไว้ run ต่อมานะครับเผื่อบางทีวันนั้น อี เอ run ไม่เข้าทางเราเราต้องการเฮดเพื่อ รักษาทุนไว้คือมันจะเฮดสูงสุดที่ผมเซตไว้เฮดสูงสุดสามชุด สามชุดชุดละเจ็ดดอลก็ประมาณยี่สิบเอ็ดดอลนะครับเราจะติดลบประมาณยี่สิบเอ็ดดอลหรืออาจจะไปอีกนิดหน่อยประมาณสามสิบดอลสูงสุดประมาณนั้นไม่เกินนั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เกิดการเฮดนะครับดูมันก็สะสมไปเรื่อยๆไปตอนนี้ไม่เกิดเฮด อ่าเห็นป่ะอย่างตัวนี้มีการเฮดขึ้นมาป่ะตัวนี้คือเฮดขึ้นมา ออเดอร์นี้ติดลบเจ็ดดอลเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดดอลปั๊บตัวนี้ก็จะเปิดเฮดขึ้นมาป่ะ เฮดขึ้นมาเฮดขึ้นมาเราก็จะติดลบอยู่ประมาณเจ็ดดอล บวกส่วนต่างเล็กน้อยเนี่ยประมาณเนี้ยคือลักษณะเนี้ยถ้า peak สุดน่าจะประมาณสามชุด สามชุดก็ประมาณยี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบเอ็ดถ้าอีกฟุกมาอีกชุดหนึ่งก็ประมาณสามสิบดอลสามสิบดอลทุนเราหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็จะติดลบอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันจะสแกนโอกาสให้เราเปิดเทรดไปด้วยนะครับ โดยส่วนมากแล้วมันจะไม่ได้คือคือ อี เอ มันไม่ได้เบิ้ล ดังนั้นการที่จะ hedge ได้สามชุดมันไม่ได้ใช้เวลาเร็วกว่านั้น มันจะใช้เวลาไปเรื่อยนะครับ ดูต่อไปนะครับ คืออย่างตัวเนี้ย อย่างตัวนี้ถ้ามันจะออกไปต้องมีส่วนต่างออเดอร์ แล้วก็ส่วนต่างออเดอร์นั้น ส่วนต่างออเดอร์มี buy มี sell ขึ้นมาเกินมาแต่ละข้างนะครับ แล้วก็ส่วนต่างออเดอร์นั้นต้องได้กำไรห้าดอลลาร์มันก็จะเคลียร์นะครับ ถ้าไม่เคลียร์มันก็จะ hedge ไว้ แล้วก็เปิดไปใหม่นะครับ คุณเยอะว่าตอนนี้หนึ่งตอนนี้ ตลาดไม่เข้าข้างเราใช่ปะ มันก็จะ hedge ไว้ตอนนี้ เราก็ไม่ต้องมากังวลว่าเออมันจะวิ่งไปเยอะหรือเปล่าหรือ นั่น แล้วก็หักลบแล้วเราก็อ่านี่เปิดไม้ใหม่ขึ้นมา ไม้ใหม่ขึ้นมาเป็น buy ตอนนี้คุณเห็นว่าดูแป๊บหนึ่ง ไม้ใหม่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น buy คุณเห็นว่าสถานะมี buy ก็จะได้ buy สาม sell หนึ่งจะไปดังนั้นคุณเห็นว่าชุดใหม่เนี่ยชุดใหม่เกินมาสองดังนั้นชุดใหม่เกินมาสองเป็น buy เนี่ย ดังนั้น buy เนี่ยถ้าเกินมาสองถ้าเข้าทางเราเราก็จะเคลียร์ตรงนี้ถึงตัวนี้ได้ง่าย ถึงตัวนี้ได้ง่ายเราก็จะออกทั้งชุดนะครับ ดูว่าราคามันจะทำให้เราหรือเปล่าหรือมันจะวิ่งลงต่อไปนะครับ ดู ตามเป้านะครับ ออกไปแล้วออกไปแล้วก็เคลียร์ได้เหรอตอนนั้นก็โอกาสใหม่ก็เกิดขึ้น ตอนนี้ อี คิว เราก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับ เรา run จากบ่ายสาม ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงใช่ป่ะสามศูนย์ก็สามสี่ชั่วโมงกันมาก็ได้แค่นี้แล้วครับ ดูต่อไปว่าเรายังจะรอดหรือเปล่าวันที่มาแรงหรือไม่เป็นอ่ะตอนนี้มัน buy พอ buy ตัวนี้ติดลบไม่เข้าทางลงมา hedge ทันทีนะครับ hedge ทันทีก็ เราก็มาติดลบ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ hedge ตัวนี้สัญญาณ ตัวนี้ไม่ hedge นะครับ สัญญาณ ไม่ได้ hedge แต่ในขณะเดียวกันลักษณะการออกกระเด้งนี้ก็เป็นการ hedge ไปในตัวด้วย ตัวนี้ sell เพิ่ม sell เพิ่มเงี้ยเราต้องการส่วนต่างห้าดอลถ้าได้ห้าดอลมันก็จะเคลียร์ชุดนี้ให้เรานะครับ แต่ตัวนี้ไม้บน hedge เห็นป่ะไม้บนติดลบเยอะไม้บนติดลบเยอะก็ hedge ไว้กันไว้ระดับหนึ่ง กันไว้ระดับหนึ่งให้เรานะครับ แล้วตัวนี้ sell ก็ยัง sell sell เพิ่มอยู่นะครับ อ่าตัวนี้อีกโอกาสหนึ่งใช่ป่ะอีกโอกาสหนึ่งได้เพิ่มไปอีกหกดอลแล้วก็เคลียร์เดย์เรานะครับ ตัวนี้กลับมาเปิด buy นะครับ ดูเรากลับมาเปิด buy ดูว่า เป็นยังไงนะครับ ดูกลับมาเปิด buy เป็นไง ตัวนี้ลงมานะครับ ตอนนี้ก็สะสมไปอีกครับ ที พี เราแค่สามดอลนะครับอย่าลืมสามดอล ตอนนี้เราได้ล้อกำไรสิบเก้าดอลแล้วครับ เปิด buy อีกไม้หนึ่งติดลบอยู่นะครับ ลงมาข้างล่างติด hedge ติด hedge ตอนนี้เราก็เหลือกำไรอยู่สิบเอ็ดดอลนะครับ รอให้ run ต่อไปโอกาสมันไม่เกิดขึ้นมันก็ติด hedge อยู่ อ่าตัวนี้มัน buy มาดังนั้น buy ตัวนี้ buy ตัวนี้ถ้าได้เกินส่วนต่างได้เกินห้าดอล เราดูตรงนี้ก็ได้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเราได้กำไรตัวนี้ ตอนนี้ได้ถึงห้าดอลตัวนี้มันก็จะเคลียร์เลยเราไม่งั้นมันก็จะ run ต่อไปนะครับ จนกว่าปิดวัน ตอนนี้ติด hedge ไม้ที่สองแล้วครับไม้ที่สองที่ผมบอกประมาณสามไม้ชุดที่สองได้สิบสี่ดอลเราเหลือกำไรสี่ดอลนะครับ วันนี้ คือตัวนี้อยากให้ดูว่าถ้าแท่งเทียนมันวิ่งยาวๆไม่เข้าทางเรางั้นมันจะทุนเราจะกระทบเท่าไหร่หรือยังรักษากำไรได้อยู่บางส่วนนะครับ เพราะอย่างอย่างวันวันลักษณะงั้นไม่ได้มีทุกวันนะครับ เห็นบายขึ้นมานะครับแล้วดู ตอนนี้นี่ที่ผมบอกติดเฮดสามชุดที่ว่ายี่สิบเอ็ดตอนนี้เต็มนะครับสามชุดครบออเดอร์หกแล้วป่ะครบออเดอร์หกเราเข้าเนื้อแค่สาม ดูมันจะเปิดที่เราอยู่หรือป่ะ อีกอีกหนึ่งที่ผมแนะนำวิดีโอก่อนอันนี้อีกหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทำประจำคือตัวนี้นะครับเบื้องต้นง่ายๆเพื่อความเติบโตอย่างตัวนี้ คุณเห็นว่าถ้าเรา set daily target สิบดอลเนี่ยตัวนี้เราถึงเป้าแล้ว ถึงเป้าแล้วแล้วก็อาการที่ hedge ตรงนี้เราก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นวิธีการเบื้องต้นที่ผมแนะนำว่าหนึ่งที่ผมอธิบายก่อนนี้คือพยายาม set daily target ไว้ให้มันนะนี่ผม ผมไม่ได้ set daily target ตรงนี้ผมต้องการอธิบายเห็นว่าถ้าเราปล่อย run เงี้ย ถ้าเราปล่อย run อย่างนี้ อี เอ มัน hedge ยังไงให้เข้าใจหลักการ hedge ว่าถ้า hedge หนักแล้วเนี่ยมันมันกระทบทุนเราเยอะหรือเปล่าเห็นป่ะอย่างอย่างที่ผมอธิบายก่อนเบื้องต้นว่าถ้าสามชุดก็ประมาณยี่สิบเอ็ดแล้วฟุกมาสี่ก็ประมาณ สามสิบแต่นี้ในขณะเดียวกันมันทำอะไรไปด้วยใช่ป่ะทำอะไรไปด้วยเนี่ยมันเข้าเนื้อแค่สามดอลนะครับ ดังนั้นถือว่าโดยรวมถือว่าไม่กระทบแต่ยังรักษาโอกาสเราไว้ด้วยนะครับ run ต่อไปครับยังไม่หมดวันยังมีหลายชั่วโมงนะครับเรา run ถึงแค่วันเดียว ดูมันจะเปิดออเดอร์ไหมเราอยู่ตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับ น่าจะไม่เปิดแล้วเพราะผมเซตไว้ที่หกออเดอร์ ยกเว้นมีไม้ hedge ตอนนี้มันเต็มแล้วคงไม่เปิดนะครับ คือถ้าถ้ามีไม้เปิดเกินอยู่เนี่ยมันก็จะมา hedge อาจจะอาจจะมีไม้ที่เจ็ดขึ้นมา แต่ถ้าเต็มอย่างเงี้ยถ้าเต็มอย่างเงี้ยมันรวมไม้ hedge ด้วยมันคงไม่ไม่เปิดแล้วนะครับอย่างเงี้ย นี่คือหลักการนะครับ นี่คือหลักการ นี่คือหลักการที่อธิบายฟังว่าฟังก์ชัน hedge มันทำงานยังไงนะครับ คืออย่าลืมที่ผมอธิบายก่อนนี้ วิธีการหนึ่งเราต้องการสะสมทุน อย่างต่อเนื่องแล้วสองเราต้องการรักษาทุน ดังนั้นคุณเห็นว่าถ้าเซตตัวนี้เซตตัวนี้เราก็ได้ตามเป้าแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้จริงๆเราเราได้ตั้ง สิบเก้า ดอลใช่ปะแต่เรามาติด hedge ตอนที่ใช่ปะหลังติด hedge ตอนที่เนี่ยตอนไหน ตอนที่ตอนที่เวลาเนี่ยตอนที่เวลานี้แล้วป่ะดังนั้น เราสามารถ save ตัวนี้ได้นะครับ นี่คือนี่คือหลักการ hedging ใน อี เอ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เพราะตัวเนี้ยผมจะมี สอง เวอร์ชันเวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันที่ run ยาวนะครับ แต่เวอร์ชันตัว hedging เนี่ย hedging มันจะออกออเดอร์บ่อย แล้วก็จะ hedge นะครับ นี่คือหลักการในการจัดการความเสี่ยงด้วยการ hedge นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเราติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ